ที่สามก็ไม่เปิดใช่ไหมพอบ้านเขาแข็งแรงที่สุดเขาก็เลยบอกว่าข้าไม่เปิดหรอกเจ้าหมาป่าทำอะไรบ้านข้าไม่ได้หรอกเพราะบ้านข้าแข็งแรงที่สุด เจ้าหมาป่าเป่า เป่าเท่าไหร่ก็เป่าไม่พังใช่ไหมคะ เป่าเท่าไหร่ก็เป่าไม่พังใช่ไหมคะเจ้าหมาป่าก็เลยเห็นปล่องไฟที่บนหลังคา <laughs> ยังไงคะเห็นปล่องไฟที่บนหลังคาเขาก็จะ ปีนเขาคิดว่าเขาจะปีนไปกินเจ้าลูกหมูทางนั้นนะลูก แต่เจ้าลูกหมูเขารู้ทันเขาก็เลยตั้งหม้อน้ำร้อนๆไว้เลยใช่ไหมคะพอหมาป่าลงไปถึงเขาก็โดนต้มเลยใช่ไหมลูก อืม อี อืม อ๋อหนูอายุอายุเท่าไหร่คะ หนึ่งเดือนกับยี่สิบวันค่ะ ยี่สิบเอ็ดวันเอาก็ประมาณหนึ่งเดือนกับอีกสามสัปดาห์เนาะ อีกอาทิตย์หนึ่งหนูก็สองเดือนแล้วค่ะ น้ำหนักหนูเท่าไหร่คะวันนี้ สี่จุดเก้าห้า เลย จะห้ากิโลแล้วนะคะ chubby chubby เลยหนูกินนมเก่งใช่ไหมคะอุ้ยทำตาอย่างนั้นได้ไง <laughs> ทำตาอย่างนั้นได้ไงมองโทรศัพท์เหรอคะ โอ้ค่ะลูก จะห้ากิโลแล้วนะคนสวย อ่าพาพาคนสวยกินนมเก่งๆเลย โอ้จะห้าโลแล้วนะคะ คุยเก่งด้วยใช่ไหมคะคุยเก่งด้วยใช่ไหมคะโอ้ย <laughs> อ๋ออ๋อโอ้โอ้โอ้จะเอาเข้าปากจะเอานิ้วเข้าปากอ่ะ อืมว่าไงนะคะเมื่อกี้คุยว่าไงนะคะ มาคุยกับมามี่เหรอ อ๋อสวัสดีค่ะ อ๋อสวัสดีค่ะพ่อพาสวัสดีค่ะ พูดสิคะลูก อ่า
แล้วพูดว่าสวัสดีค่ะนี่โอ้โห
<laughs> โอ
ถามฟังนะนะฟังนะ
้ สวัสดีค่ะ
อ่าอะไรนะฟัง
อืม โอ้ ผมเริ่มยาวแล้วใช่ไหมคะ อืม อืม อ่ะยิ้มหวานนิดหน่อยสิคะเมื่อกี้ยิ้มหวานใหญ่เลยอ่ะเมื่อกี้ยิ้มหวานให้ใหญ่เลยนะ อ๋อลูก โตไวจังเลยโอ้โหแลบลิ้นเป็น วาย ทู เค เหรอคะ <laughs> เออวัยรุ่นเหรอวัยรุ่นเหงือกเหรอลูก